แอมก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่ว่าพอดีว่าแอมมี sense เพราะว่าแอมรู้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้มีแอมคนเดียวหรอก หลายใจ อะไรนะครับ จะมีแอมคนเดียว แอมรู้ว่าไม่ได้มีแอมคนเดียวแอมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหลายใจ แอมอะหลายใจได้คนเดียว โอเคป่ะ แอมก็เลยจะบอกเขาไปว่า ฮะ อะไรนะครับ หันมาทางนี้บ้างหันแล้วส่งสิ่งนี้มาด้วย ขอบคุณครับ ทางนี้ด้วยครับ พี่ดิวอยู่ข้างหลังนะ
เบาๆน้องเบาๆ
ตา
เบาๆ
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
sound engineer ต้องไปทำงานที่อื่นต่อ
พี่ดิวครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับขออีกเพลงหนึ่ง
จัดไปจัดไป
ได้ใช่ไหมครับ
ได้เอาเลยน้องเต็มที่
ครับผม โอเคเพราะฉะนั้นแอมก็จะบอกเขาว่า ถ้าหลายใจอย่างเงี้ยก็อย่าใกล้กันเลยแล้วกัน เพลงนี้นะครับสำหรับคนหลายใจ เราต่างก็รู้ดี เธอก็มีใจ และฉันก็มีของฉัน ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดจะชอบกัน แต่ยากเหลือเกินกับการจะห้ามใจ เธออาจจะเหมือนไป ฉันเหมือนกับน้ำมัน ทิ้งไว้ใกล้กันก็ติดไฟ เผาผลาญทุกอย่าง เผาผลาญทั้งจิตใจ ฉันคิดว่าเราอย่าใกล้กันเลย ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายทางจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม มาด้านนี้บ้าง เราอาจจะรักกัน ฉันนั้นต้องการเธอ และรู้ว่าเธอต้องการฉัน และฉันรู้อยู่ ที่คิดไปอย่างนั้นและไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น เลย เธอกลับมาเสียเธอ ขอร้องอย่ามาเจอ เพราะเขาต้องการเธอเช่นกัน และฉันรู้อยู่ ว่าคนข้างๆฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ต่อจากวันนี้ ให้เป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุด จะดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันลุกลาม